สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik พาเพื่อนๆนะคะมาอยู่ที่หน้า Kucoin นะคะสำหรับ ก่อนหน้านี้นะคะ Puk Pik ได้สอนเนาะวิธีการฝากเงินเข้า Kucoin แบบค่าธรรมเนียมถูกๆก็คือเราใช้เหรียญซิลในการฝากเงินเข้ามาในบัญชีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรามีเหรียญเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะแปลงไปเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เราจะต้องทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็คือเราจะต้องไปทำการเทรดก่อนนะคะ แต่ในส่วนของการเทรดนะคะสำหรับ Kucoin นะคะ ก็จะมีหลาย Account ให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Trading Account Margin Account แล้วก็ในส่วนของตัว Crypto Bot นะคะ PoolX อะไรต่างๆ ตัวเนี้ย มันจะแยกส่วนกันนะคะ ดังนั้นน่ะเวลาเรามีเหรียญน่ะมันจะมารวมกันอยู่ที่หน้า Main Account นะคะ พอเราต้องการที่จะเอาไปเทรด เช่นอยากจะแปลงจากเหรียญ ZIL ไปเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที หรือว่าเหรียญ บิทคอยน์ เนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเรากดที่เหรียญที่เราต้องการจะเข้าไปเทรดนะคะ แล้วก็ เลือก transfer นะคะ เพื่อที่เราจะย้ายจาก main account นะคะ ตอนนี้เหรียญอยู่ใน main account นะคะ ไปยัง trading หรืออ่า account ปลายทางนะคะ PoolX ก็คือในส่วนของทำ staking นะคะ Future นะคะ ก็คือพวกการเทรด แล้วก็พวก Margin แล้วก็ Trading ธรรมดานะคะ Puk Pik จะย้ายไปที่ Trading Account นะคะ ใส่จำนวนทั้งหมดนะคะ กด Confirm อ่า หลังจากนั้นเนี่ย พอเรา อ่า transfer ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาติ๊กตรงคำว่า Market Market ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็เลือกสกุลเงิน ก็คือเลือกเป็น ยู เอส ดี ที เนาะ เพราะว่าเราต้องการเทรดเป็น ยู เอส ดี ที นะคะ หรือใครอยากจะเทรดเป็น บี ที ซี ก็ได้นะคะ เช่นเอาเหรียญซิลไปเป็น บี ที ซี นะคะ แต่ว่าตอนนี้ Puk Pik ต้องการเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะคะ ก็เลือก ยู เอส ดี ที หลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อนะคะ ก็คือเหรียญที่เรามีนั่นเอง ติ๊กไปแล้วนะคะ มันก็จะพาเรามาที่หน้า Trading หน้า Trading ตรงนี้นะคะ สังเกต ว่า อ่าเรานะคะ มีเหรียญเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะ อ่าไม่ใช่ตรงนี้เนาะเดี๋ยว อันนี้แบบ ทำสดๆไปพร้อมกันเลยนะคะ อาจจะมีติดขัดแป๊บหนึ่ง แซด ไอ แอล จะมีเป็นแบบนี้นะคะ มาที่ spot แล้วก็ คู่ที่เราเลือกตอนนี้เป็นเหรียญ แซด ไอ แอล ถูกต้องละ แล้วก็เราต้องการที่จะขาย นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ย เรามาติ๊กตรงที่ขายนะ เพราะว่าเรามีเหรียญซิลอยู่แล้ว เราต้องการอยากจะแปลงเป็น ยู เอส ดี ที นะคะ อ่า ก็มา limit ไว้ที่ราคาเท่าไหร่ดีตอนนี้ สมมุติอยากจะตั้งที่ราคาต่อ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสาม นะคะ อ่า เราก็เลือกเลย ตั้งค่า ว่าอยากจะได้ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเนาะ สมมติว่า Puk Pik อยากจะขายที่ราคา ศูนย์จุด หนึ่งสอง นะคะ ก็กด sell มันก็จะมาสร้างออเดอร์ให้เรานะคะ อยู่ที่ Open Order ตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้ราคาณปัจจุบันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ กดติ๊กทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใส่ราคาตรงกลางนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสองหก เพื่อนๆก็จะได้ณราคาตลาดทำให้รับไม่ต้องรอเนาะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ย Puk Pik เขาเรียกว่า รอได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้รีบเนาะ เพียงแต่วิดีโอนี้เนี่ยจะมาสาธิตให้เฉยๆนะคะ ว่าวิธีการที่จะแปลงเหรียญซิลเนี่ยไปเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่า เป็นเหรียญอื่นๆนะคะ เราก็ต้อง นำมาทำการแลกเปลี่ยนก็คือการเทรดนั่นเองนะคะ ก็ก็น่าจะเข้าใจเนาะในส่วนของวิดีโอนี้นะคะ ส่วนใครยังงงๆนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามทางด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เพียงแต่ในส่วนของวิดีโอนี้นะคะ ก็คือมันไม่ได้ซื้อให้เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับการตั้ง limit รอราคาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า Puk Pik ก็ไม่ได้รีบที่แบบ จะขายเหรียญขนาดนั้นนะคะ ก็แค่ อ่ามันดำเนินการมาต่อจากคลิปวิดีโอครั้งที่แล้วเนาะที่ Puk Pik อ่าเริ่มจากซื้อเหรียญซิลเนี่ยห้าร้อยบาทจากอ่าคูอ่าเขาเรียกว่าจาก Bitkub เนาะแล้วก็ส่งมาที่ Kucoin จาก Kucoin เนี่ยเราไปเทรดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเทรดเราได้เหรียญ ยู เอส ดี ที มาเราก็จะเอาไปทำเป็นอ่าใช้ในการให้บอทเทรดหรือว่าเอาไปทำ staking อะไรแบบนี้นะคะ ก็น่าจะเข้าใจเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็ไม่ได้ยากในเรื่องของการแปลงเหรียญนะคะ ก็ลองไปทำกันดูเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ ก็ Puk Pik ฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปนะคะ ก็สามารถ เข้าไปทำการเปิดบัญชีฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยในส่วนของ Kucoin นะคะ เสน่ห์ของมันเนาะก็คือแบบมีหลากหลายเหรียญให้เราเลือกนะคะ แถมยังมีแบบ trading bot ให้เราได้ใช้ฟรีด้วยนะคะ ก็ลองเข้าไปย้อนดูวิดีโอของ Puk Pik ก่อนหน้านี้นะคะ มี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 บอกไว้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องแบบขยันดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย Puk Pik อาจจะพูดแบบในเรื่องเดียวกันในคลิปวิดีโอนั้น หรือว่าแบบ คนละเรื่องใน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 คลิปนั้นนะคะ ก็ลองเอามาปะติดปะต่อก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ยากเนาะแล้วยังไงเนี่ยมันก็คือเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะคะ หวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ คนคนใหม่นะคะ เดี๋ยวลองอศึกษากันดูเนาะแล้วก็ใครสนใจนะคะ อยากเข้าร่วมกลุ่มก็ มีลิงก์ ไลน์นะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ในนั้นเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ